สวัสดีครับมาดู ผลหวยหุ้นรอบบ่ายนะครับ ชุดนี้เป็น สอง ตัวล่างนะครับ รูดขึ้นลง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ นะครับ แนวทางวันพฤหัสคือเลข เจ็ดสิบ ครับ เจ็ดสิบ คือรูดรูด ยี่สิบสี่ ตัวคือยังไงใช่ไหมครับ คือการเอา เจ็ดสิบ ลบ ยี่สิบสี่ คือได้ สี่สิบหก นะครับ แล้วก็ เจ็ดสิบบวก ยี่สิบสี่ คือได้ เก้าสิบสี่ เป็นลูกเลขรูดทั้งหมดนะครับ ก็จะมาเข้าที่จีนนะครับ เบิ้ลนี่เคหลุดนะครับ แล้วก็เบิ้ลทบมามาเข้าที่จีนนะครับ จีนปิดตลาดที่ เจ็ดสิบเก้า นะครับ สองตัวล่างครับ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ปิดตลาดตอนบ่ายสามโมงครับ ตลาดหุ้นเซินเจิ้นนะครับ นะครับ เจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็ เข้ามาที่จีน เจ็ดสิบเก้า เคลื่อนไป เก้า ตัวนะครับ แล้วก็มาแถมต่อที่ฮั่งนะครับ ฮั่งฮั่งปิดตลาดที่ แปดสิบเก้า ต่อต่อมานะครับ สิบเก้า ตัวนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูแนวทางของ รอบบ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ของวันศุกร์นะครับ